ความหวังของเมืองอุดรธานีของเราที่คุณพระวาปีชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดสัตว์ขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวยิบอ่ะนะอ่าเพ็ดไฟผิบแผลเผ็ดไฟพิบแพ้พพแพทำไฟพิบแพ้ด้วยกันนะคะด้านหลังเปิดโทรศัพท์ไฟแปดเจริญรัตนะนะ์บัตนี้ครับ ดีบัวคิดทอดหลายๆวันอาทิตย์นี้พร้อมไปเจอกันที่คูหากาหมายเลขอะไรครับพี่น้องฝั oh. ่งขวา,ากาเบอร์อะไรครับ oh. ข้างหลังกาเบอร์อะไรครับ oh. อาบ้าวพร้อมๆกันให้ดังไปหาคู่แข่ง300เมตร24พฤศจิกากาเบอร์ โอ้โหสุดยอดมากพ,พี่น้องประชาชนชาวอุดรที่เคารพรักทั้งหลายโอ้โกุมภาวาปีนี่ดีต่อใจหลายๆเลยนะเนี่ยพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายวันนี้ ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาขอคะแนนขอความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้คุณคณิสอนหมายเลขหนึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวอุดรผมมาที่กุมภาพัปีแห่งนี้เพื่อที่จะประกาศให้พี่น้องชาวอุดรได้ทราบว่า พักประชาชนชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกอบจอคนต่อไปของพี่น้องชาวอุดรปัดงชัดแล้วครับพี่น้องว่าคุณคณิอรพร้อมจะเป็นนายกอบจอของคนอุดรทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขาเขาจะเป็นนายกอบจอของคนทุกสี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นสีสม้มไม่ว่าจะเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองเขาจะเป็นนายกอบอจอที่พร้อมรับใช้คนอุดรทุกทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้มันชัดแล้วครับไม่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ ท่านจะเลือกคนอื่นที่มาจากพรรคการเมืองอื่นหรือมาจากเบอร์อื่นที่ลงในนามอิสระเบอร์หนึ่งคนนี้แหะครับจะดูแลพี่ดองประชาชนชาวอุดรอ,อย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอนวันนี้ชัดแล้วครับว่าใครจะแพว เราไม่เพา้าเวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เกี่ยงเราไปหมดมันชัดเจนแล้วว่าคนที่ขยันกว่าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าคือม้าตีนปลายที่ไล่กวดและจะเข้าสู่ชัยชะะวันอาทิตย์นี้อยา่างแน่นอน มาถึงวันนี้ชัดแล้วครับว่าแกเตรียมตัวมาเป็นเป็นสิปี20ปี30ปีที่จะเป็นนายกอบจอของคนอุดรทุกๆุกคนไม่ว่าจะสีเสื้ออะไรแกเป็นมาหมดแล้วในฐานะทนายความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอุดรเป็นรองนายกอบจอมาแล้วสเต็ปต่อไปชัดแล้วใช่ไหม ว่าเขาคือนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชัดแล้วว่าทำงานอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่เคียงข้ากันมาตั้งแต่ยังเป็นก้าวไกลผมอดีตหัวหน้าพักอดีตแคนิเดตนนายกพักก้าวไกลเป็นคนเปิดตัวเขาโดนยุบพักไปโดนตัดสิทธิ์ไปพรักประชาชนเริ่มขึ้นใหม่ เขาคนนี้ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราสวดสวดให้เพิ่อหน่อยแล้วในการเลือกตั้งอบจรครั้งนี้ชัดอย่างเดียวไม่พร้อมครับชัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องพร้อมด้วยชัดและพร้อมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับกับวาระ ร้อยวันแรกของนายกอบอจอคนต่อไปครับพี่น้องเลือกเขาวันที่24วันที่25ิ้เพิ่นทำงานได้เลยแม่ป๋ะแม่นคุยกันกับแกอาทิตย์ที่แล้วพี่นิด <Yeah. S 1> พี่น้องประชาชนที่นี่ล้านกว่าคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาก,ก็อาจจะ780,000คน <Yeah. S 1> เขามีความหวัง <Yeah. S 1> เขาฝากความหวังกับพี่ไว ร้อยวันแรกที่พี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรให้เขาร้อยวันแรกที่มันหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่างบประมาณก็อาจจะยังไม่มาข้อบัญญัติแป๊บหนึ่งครับข้อบัญญัติบางอย่างก็อาจจะยังไม่มาแต่แกบอกแกคิดแล้วว่าร้อยวันแรกทำได้ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คนอุดรแกะจะส้มถนนให้ปลอดภัยอะไรที่ไม่สว่างก็จะทำให้สว่างซะ ปีใหม่นี้ฉลองกันไม่มีการสูญเสียอย่างนี้ชอบบ่ชอบกับพี่น้องมากบ่ามาก <_ m ars> นอกจากร้อยวันแรกที่พี่น้องเหลือเขา <_ m ars> เขา <_ m ars> เขา้เขาไปเขาจะทำงานใช้งบประมาณอย่างคุ้มก่าบอกต่อมาบอกว่าอยากจะกลับมาให้เศรษฐกิจคึกคักเอ๊ะ คุณพิธาอีก9ปีก่อนจะกลับมาเป็นนายกประเทศใดเนี่ยมาเป็นทูตท่องเที่ยวให้อุดรก่อนได้บ่อ้อาอย่างนี้ก็แปลว่าอเมริกองอเมริกาไม่ต้องกลับแล้วมาอยู่ที่อุดรมันเลยไอ้ที่บอกว่าพร้อมนี่ไม่ได้พูดเล่นๆน,นะพี่น้อง ในประเทศไทยทั้งประเทศไทยมีอยู่จังหวัดเดียวที่มีมรดกโลกสองแห่งอยู่ในจังหวัดเดียวนั่นคือจังหวัดอุดรของพี่น้องพี่น้องต้องภูมิใจในจังหวัดของตัวเองสู้ๆให้ตัวเองหน่อยแล้วเสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียเลยโอเคปี2535รบาภูพบาทพึ่งได้ รายได้การท่องเที่ยวแค่สามพันกว่าล้านผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูกท่องเที่ยวเชื่อพิธาเพิ่มขึ้นสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าปัดงผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้ เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้เห็นหอยอ่านเวียดนามอยู่อย่างนี้รอเทงเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามสานาเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลยแต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะบาแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนหน่อยแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสอจอทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิน่นบอกเลยว่ากุมภาวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืชไม่มีคนดูแลแกบอกต้องการถ้าจะไปที่หนองหารบอกเลยไล่อ้อยตั้ง1 500, 50 5 0 0 0 0ันห้ารมพไร่มีโลกใบขาวอ้อย เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยเกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขาน,นายุงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปช่วยนี่สี่ห้าจังหวัดทําการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแกลงเป็นรายอําเภอแกไม่เอาเป็นจังหวัดไปมาก็หมดแล้วเนี่ยนี่คือความชัดและความพร้อม ที่หาได้ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งชนะายคณิสอนานานครับพี่น้องครับ,<ชอ>บคำถามสำคัญคำถามสำคัญคือพี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยัง<ชอบ>เขาอะชัดแล้วพักประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับ12ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ไดเปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงยัง,ง้งได้ไหมไพร้อมหรือ,อยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตให้การทำงานเป็นทีมให้มีสจ .40 ่กว่าคนสอจอจกว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง <Yeah. S 1> เปลี่ยนแล้วให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภาวาปีเคยให้โอกาสผมแต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจจมงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายกฤณิศนได้บ่ได้ครับพี่น้องถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกัน24พฤศจิกาข้าวขุดหากาเบกาบกาบพรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ อุดรขอเสียงอีกครั้ง24พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอเข้าคูหากาเบอเลือกคณิสสอเป็นนายกอบจอ,อุดรคำตอบสุดท้ายของคนอุดรเลือกคณิสศออุดรดีกวา่าเดิม ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องชาวคุมภาวาเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟชมือถือกันครับพ่อแม่พี่น้องเปิดแฟชมือถือกันขึ้นมาทุกคนเราจะทําให้แสงวันนี้เป็นแสง<ะ>แห <Kung S 2> ่งความหวังของเมืองอุดรธานีของเราที่คุมภาวาปีชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟชขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวยิบอ่ะนะอ่ะเพลิไเพลินเพลิดฟพลิน คำไฟพิแพรยด้วยกันนะฮะด้ดาหลังเปิดโทรฝับไฟแปดขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือแสงพิลายอุโมงค์ของคนอุดร12ปีที่ผ่านมอพอแล้วครับพ่อแม่พี่ผ่านมอพอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือความหวังของคนอุดอรธานีวันนี้อุดอรธานีถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ โอเคครับพก็แม่พี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายรูปแบ่งความประทับใจพร้อมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันนี้พวกเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อุดรธานีขออนุญาตทุกท่านเปิดไฟแฟลชขึ้นมานะครับอ่าเปิดไฟแฟลชขึ้นมาชูขึ้นสูงสูง <Yeah. S 2> นี่คือหน้าที่ประวัติศาสตร์หน้าที่ที่เราจะเปลี่ยนเมืองอุดร เดี๋ยวเราถ่ายรูปน้ำกันนะครถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันนะฮะชูแฝดมือถือขึ้นมาค้างไว้ครับพ่อแม่สอกไปโบกมาโบกไปโบกมาไว้ครับพ่อแม่พี่น้องสัญ,ญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงของคนอุดรธานีของเราและเราตะโกนอ,ออกมา <ละ S 1> พร้อมกันดังๆว่า24พฤศจิกาเข้ากูหากาเบเข้ากูหากาเบเข้ากูหากาเบเด้อเย้ คือเสียของประชาชนนี่คือเสียของคนอุดรธานีนี่คือความหวังเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุดรธานีให้ดีกว่าเดิมอุดรสุดยอดแล้วแล้ววันเลือกตั้งอย่าลืมไปเฝ้าหน่วยด้วยกันสังเกตด้วยกัน เอาเกือบไปด้วยเอาสอาดไปด้วยใครนับคะแนนไม่มีดึกเกือบใส่มันอย่านะอย่าขานไมด่ดีไปเป็นคนเฝ้าหน่วยช่วยกันทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่าให้เราแพ้เพราะกลเกมที่ไม่เป็นธรรมไปเฝ้าหน่วยช่วยกันขอบคุณพี่น้องเลยละ่ะ และมีจุดเด่นกว่านั้นคือไม่เคยคุยโตโอ้อวดทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า